สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel ครับผม ครับมื้อนี้ผมเอบ้านสวนนะครับ จะพาพี่น้องนะครับ มา เอาฟืนเข้าเตานะครับ จะพาพี่น้องมาเผาถ่านนะครับ นี่ครับเตาของเฮานะครับ เป็นเตาดินนะครับ ผม เตาดินปั้น ปั้นเอาเองนะครับ ผมปั้นสองคนกับแฟนนะครับ ขุดสองคนกับลูกนะครับ นี่มื้อนี้มีลูกน้องมานำครับ ผมทักทาย FC นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าจังไดครับ
ชื่อน้องปลาครับ
มื้อนี้มาหยัง
วันนี้มาเอาถ่านลงเตาครับ
เอาฟืนเอาฟืน
เอาฟืนลงเตาครับ
มาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับลักษณะเตาของผมจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ลักษณะภายใน นี่ครับ เผาไปแล้วเตาที่สอง ส่วนฟืนกำลังจะเอาเข่านี่คือเตาที่สามนะครับ ผม นี่รอบที่สามนะครับ ผมเตาเดียวนี่แหละ แต่ว่าเผารอบที่สามแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ข้างล่างนี่จะเป็นดินทรายธรรมดา ดินในพื้นที่ทั่วไปหนาดินนะครับ ปกติส่วนดินที่เอามาปั้นนี่จะเป็นดินเหนียว นี่คือปล่องอากาศนะครับรูอากาศนะครับ ผม เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ1 เมตรนะครับ นี่ครับ จากปากเตาฝั่งนี้ไปหาปากเตาฝั่งนั้นนะครับ ผม เส้นผ่านศูนย์กลาง1 เมตรนะครับ พี่น้องครับ เตาสูตรนี่ผมได้มาจากพี่อ๋องนะครับ ผมพี่อ๋องสกายนะครับ เผาถ่านแบบคนเมืองกาญนะครับ นี่ก็เป็น ปากเตานะครับภายนอกนี่ครับทางเขาทางเอาฟืนเขาทางเอาถ่านออกนะครับ ผม ปล่องอากาศของเขามี4ปล่องนะครับ นี่ห่างออกจากเตาประมาณ15 เซน นะครับ นี่ก็ขุดลงไปนี่ครับ ประมาณมือจกได้นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางน่าจะประมาณ4 นิ้วนะครับปล่องอากาศแต่ละปล่องมี4ปล่องครับ มี4ปล่องโดยรอบนะครับ ผมนี่ครับ เฮ็ดไว้ระบายอากาศนะครับ ผมนี่ครับหลักการทำงานกะ ผมจะเอาฟืนหน่อยนะครับ นี่ฟืนสตาร์ทนะครับจังที่เพิ่นบอกสตาร์ทก็คือ จุดเริ่มต้นนะครับ ผมเชื้อไฟเขาจะใส่ไม้น้อยๆนะครับออยไฟนะครับ ผม เวลาเขาเลี้ยงเขาก็จะเลี้ยงนะครับเขาจะเลือกปล่องใดปล่องหนึ่งนะครับ เป็น จุดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งผมจะเลือกปล่องนี้นะครับ ผมปล่องนี้ ผมก็จะวางฟืนไว้ นะครับ เป็นเชื้อไฟไว้ปล่องนี้ ยาวไปถึงพุ่นปุ๊บนะครับแล้วผมก็จะเริ่มใส่ไม้น้อยมาก่อน แล้วก็เพิ่มขนาดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนเต็มเตานะครับ ฟืนใหญ่สุดผมจะไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าฟืนน้อยสุดจะไว้ข้างล่าง เพราะว่ามันจะได้ติดไฟง่ายนะครับ ผมครับผม นี่ไม้สองท่อนนี่ผมจะมาใส่มาเฮ็ดเป็นไม้หมอนนะครับ เพื่อจะวางเป็นสะพานแบบนี้นะครับ ผม นี่ครับวางเป็นสะพานแบบนี้วางเลยครับ ขออันยาวกว่านี้ไม่อีกสองอันจ้ะ
อีกหนึ่ง
มาวางเป็นสะพานนะครับ เพื่อเวลาถ้าว่างฟืนตรงนี้มันจะได้ โล่งนะครับ จะได้บ่ถือปิด บัดนี้เอาฟืนหน่อยมาตา เห็นชัดบ่ครับนี่ครับว่างเป็นสะพานแบบนี้ ไม่หมอนไม่หมอนนะครับใส่เชื้อไฟไปนะครับ
แค่นั้นเหรอ
ใส่เข้าไป
นี่เลย
เอามาอีกเอามาจนเหมือด นี่ครับเฮ็ดจังไดก็ได้ครับให้อากาศมันเข้าได้ นะครับ ว่างฟืนบ่ต้องว่างสนิทครับว่างให้มันแบบโล่งๆนะจังหน่อยให้อากาศมันเข้าได้ง่ายครับ ก็ว่างลงไปจังสีออยไฟนะครับออยเป็นเชื้อไฟ นะครับผม ว่างไป ครับ ว่างแบบนี้เลยครับเอามาอีก นะครับผมนี่คือการเรียงฟืนนะครับนี่คือปองจุดเริ่มต้นนะครับปองสตาร์ทนะครับปองที่ผมจะเลือกเป็นปองจุดไฟนะครับผม นี่ครับนี่คือรูอากาศนะครับ รูอากาศมีสี่ทางตรงนี้จะเป็นไม้หมอน ไม้หมอนเพื่อจะล่องห้องใหม่เวลาเขาว่างนะครับผม มันจะได้บ่ปิดช่องอากาศนะครับผมนี่มันจะได้กลายแบบนี้นะครับผม นี่ครับผมก็จะเริ่มใส่ไม้อ้อยไฟขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีไม้ที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม นะครับจนว่า เขาจะใส่ตรงนี้จะเป็นไม้แห้งทั้งเบิดนะครับผมเพราะฉะนั้นจะติดไฟได้ง่ายนะครับผมเตานี้นะครับผม เดี๋ยวเรียงไม้ก็เลยครับผม เริ่มท้ายแล้ว นี่ผมเรียงฟืนนะครับเป็นฟืนน้อยก่อน นะครับเรียงประมาณเศษ1/4ของเตา นะครับแล้วก็เพิ่มขนาดขึ้นมาเรื่อยแล้วก็จะเป็นไม้ที่มีขนาดใหญ่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยใหญ่ขึ้นไปเรื่อยจนหอดพุ่นส่วนปองสุดท้ายจะเป็นไม้น้อย ไม้น้อยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเรียงฟืนจนเต็มเตานะครับผม ครับผมตอนนี้ผมใส่ไม้ฟืนเต็มเตาพอล่อแล้วเด้อครับพี่น้องอันพอล่อครับเต็มคาราเบลเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ช่วยของเรา เป็นจะไดเมื่อยบ่ <laughs> ไปห่อเฟียงมา
ไหน
เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำการปิดเตาเนาะครับเนาะ นะครับผม ครับผมพอฟืนเต็มเตาแล้วเนาะผมจะเอาเฟียงมาใส่หน้าเตาแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะย่ำดินผสม นะครับผมผสมดินแล้วก็มาปิดประตูไว้นะครับผมโอเคครับ ครับผมตอนนี้เราก็เตรียมดินนะครับผมเราย่ำขี้ตมด้วยครับย่ำใส่กับเฟียงนะครับนี่ครับ ฟางเอาฟางมาย่ำ เฟียงมาย่ำใส่ขี้ตมครับพี่น้อง นี่ครับผมโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะมา ปิดประตูนี่นะครับผม ครับผมตอนนี้ผม ปิดเตาแล้วละเด้อครับพี่น้องปิดหน้าเตาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ยำขี้ตมนะครับปิดปากเตาแล้วเรียบร้อยปิดหน้าเตาแล้วนะครับผมที่นี่ก็รอให้ดินมันหมาดแล้วครับหรือว่าแห้งจักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะมาทำการจุดเตาให้พี่น้องได้รับชมกันเด้อครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาฟืนเข้าเตา แล้วก็ปิดประตูเตานะครับปิดปากเตาแล้วเรียบร้อยนะครับผม นะครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel ได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปในเด้อครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ